ประเภทของคนที่อยู่ใน ดิสคอร์ด ประเภทที่หนึ่งสายคุยสายจอ เฮ้ยหวัดดีเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเฮ้ยจะบอกว่าวันนี้ไปดูหนังมาสนุกมากแต่ว่าคือคนเยอะมากเพราะว่าเป็นวันแรกไงแล้วแบบโห คือต่อแถวซื้อแบบป๊อปคอร์นอย่างนานเออแล้วแล้วแกไปดูหนังเรื่องอะไรอะ แล้วดูเรื่องอะไรอะ เออ จำชื่อเรื่องไม่ได้แล้วเหมือนกันแต่ว่าพล็อตเรื่องมันจะเป็นแบบนี้คือมันมีผู้หญิงกับผู้ชายอยู่ที่มันแบบมีพลังวิเศษอะแล้วเสร็จแล้วสองคนนั้นนะเขาก็ตายพอเขาตายแล้วเขาก็เกิดใหม่พอเขาเกิดใหม่เขาก็ได้รับรู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาไม่ใช่คนธรรมดาจริงๆแล้วอ่ะเขาเป็นเขาเป็น
Bye, have a great time.
ประเภทที่สองสายคุยเหมือนกันแต่เบียว โอ้ยแกจำได้ปะตอนนั้นน่ะที่แบบตอนฉากต่อสู้อะที่ตัวเอกอะใช้ท่าแบบโอ้ยท่านั้นน่ะเท่มากเลยเป็นท่าที่แบบจริงจริงท่าแบบอย่างเท่เลยมันคือท่าอะไรนะมันคือท่าอะไรนะ เออแต่เท่อะจริงจริง
เฮ้ย แต่ว่าเราก็เคยเห็นเหมือนกันนะที่มันที่มันแบบว่าใช้ท่าเท่ๆแบบนั้นน่ะ คือแบบว่าเราอะเคยดูมามันจะมีเรื่องเอ่อมหามหาเทพพิทักษ์เมคาอรุณนคราอันเนี้ยคือแบบว่าตัวพระเอกอะมันจะมีพลังที่มันอะสามารถควบคุมลมฟ้าอากาศได้ แล้วทีนี้คือแบบเอ่อจะบอกว่า ซี จี มันอะคือมันมันสวยงามมากเหมือนกับแบบว่าเพราะว่าเขาอะใช้ทีมงานเซตแบบเซตใหม่สำหรับการทำ ซี จี โดยเฉพาะมันก็เลยทำให้งานตัวนั้นอะมันออกมาละเอียดมาก คือตรงเนี้ยแบบต้องขอชื่นชมเลยว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าเขาอะมีความแบบว่าต้องการที่จะเอ่อดันบาร์ของวงการ ซี จี ให้มันสูงขึ้นแล้วแบบว่ามันก็เลยออกมาอลังการมาก
เออ <laughs> หรอหรออุ้ยจริงเหรอ สุดยอดไปเลย <laughs> เอ่อประเภทที่สามสายมีมเป็นคนที่มีมีมเยอะที่สุดเป็นเทพเจ้าแห่งมีมของ Discord Server นั้นๆเขาจะเป็นคนที่คอยประทานมีมให้กับเหล่าประสบนิกรทั้งหลายในเซิร์ฟเวอร์ นั่นมันแสงนั่นท่านเทพท่านเทพมาหาพวกเราแล้วท่านเทพแห่งมีมมาหาพวกเราแล้วพวกเราทุกคนดูสิ ท่านเทพ ท่านเทพ ท่านเทพท่านเทพ ท่านเทพ ขอมีมให้กับพวกเราด้วยเถิดได้โปรดมีมล่าสุดของท่านเทพได้โปรด เหล่าประสบนิกรทั้งหลาย โปรดรับไปสิ มีมของเรา โปรดรับไปนะ ขอบพระคุณ นี่คือมีมของเรา มีมมีมมีมขอบพระคุณมากท่านเทพ
สวัสดีครับ
ประเภทที่สี่สายคนใบ้ อยู่ทุกที่ อยู่ตลอดฟังทุกคนแต่ไม่เคยเปิดไมค์พูดเลย
มันจะไม่มีอีกแล้วร้านลาบ แต่ ชอบกินลาบแซ่บมากเลยนะคะ
มันจะมีแค่ร้านขายกล้วย เธออยากให้เป็นเช่นนั้นเหรอ ไม่ว่าจะเป็นลาบงัวหรือว่าซอยจุแซ่บๆไม่มี มันจะไม่มี ร้านสะดวกซื้อเอ่ยทุกอย่างจะเป็นกล้วย ขนมป๊อกโกแลตก็จะไม่มีเธอได้ยินไหมฉันโคตรไม่ชอบเลยเว้ยลิงมันชอบดูดกล้วย ดูดจนเหี่ยวให้ดูดแล้วก็ยังอยากจะดูดอีก
ประเภทที่ห้าสายแชท คุยแต่ในห้องแชทแต่ว่าไม่เคยเข้าห้องมาเปิดไมค์เลย เพราะว่าไม่มีไมค์ ฮัลโหล เฮ้ยเป็นไงบ้างสบายดีเปล่า ฮัลโหล ฮัลโหลเปิดไมค์อยู่ปะเนี่ย ฮัลโหลมันไม่ตอบเลยอะ เฮ้ย เฮ้ยเธอ เธอ เฮ้ย เขาก็ตอบเธออยู่ไม่ใช่หรอ อืม ฮะ ประเภทที่หก บอท ก็คือไม่ใช่คน ฉันคือหุ่นยนต์ที่ถูกส่งมาจากปี สองพันสามสิบ ฉันมาเพื่อสังหารมนุษยชาติให้สิ้นไป ไอชาบอท Music ประเภทที่เจ็ดสาย เอ เอฟ เค ประเภทที่แปด สายธุรกิจ ส่วนใหญ่ work from home เฮ้ยใช่ใช่งานงานจะเสร็จหรือยังรีบส่งมาให้เร็ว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  โอเคค่ะพี่พี่หนูทำอยู่หนูทำอยู่ค่ะพี่แป๊บนึงแป๊บนึงขอห้านาทีห้านาที เร็วเลยลูกค้ารออยู่ในไลน์เนี่ยเร็วๆขอด่วนๆโอเคพี่พี่ลูกค้ายังใช้ไลน์อีกเหรอพี่ เออลูกค้าจะใช้ไลน์หรือใช้อะไรก็เรื่องลูกค้ารีบๆส่งมาเร็วเร็วไม่ทันแล้วประเภทที่เก้าสายอวดแฟนมาเป็นคู่ไปเป็นคู่และที่สำคัญชอบจีบกันตลอดเลย อ้าวนั่นนางไอซิกานี่นาว่าไงเป็นยังไงบ้างสบายดีหรือเปล่า
อุ๊ยเออสวัสดีค่ะคุณอารยา
อ้าวอารยาสวัสดี ไม่เจอกันนานเลยนะ
นี่นี่พวกเธอ อยู่ด้วยกันเหรอฮะใช่แล้วล่ะค่ะ
ใช่แล้วล่ะเราอยู่ด้วยกันนะ
เออเออคุณคุณอาชนายาสิคะ
ทำไมแล้ว
ขำอะไร ขำอะไร อย่าขำดิ
เออเออใช่แล้วล่ะค่ะเราอยู่ด้วยกันเนี่ยค่ะ
ใช่แล้วล่ะเราอยู่ด้วยกัน
เอ้ยคุณอาชนัยทำอะไรนะคะ
ไอซิกา ฉันน่ะ
ปัดสีปัดเถลิงที่สุด
ประเภทที่สิบสายเรียนออนไลน์ เฮ้ยเป็นไงบ้างสบายดีเปล่า เฮ้ย ตอบดิฮัลโหลได้ยินมะเนี่ย เฮ้ย เธอได้ยินมะเนี่ย เฮ้ย อะไรเรียกอะไรนักหนาลูกหู เรียนอยู่ หุยอัครเดช ไม่ทราบว่าเธอกำลังพูดอะไรอยู่เหรอเรากำลังอยู่ในชั้นเรียนนะขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับอาจารย์ขอโทษครับ เรียกทำไม ปิดไมค์ ดิสคอร์ด เดี๋ยวนี้นะ รู้ได้ไงวะ